เขาบอกว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยพอแปลไทยมาคนแปลไทยมาแล้วมันผิดภาษาอังกฤษเนี่ยเขาแปลว่าอย่างนี้เขาบอกว่าไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะแต่ละรูปเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่
16
มีพื้นที่16เขาถามว่าเส้นรอบรูปของไอ้รูปเนี้ยเส้นรอบรูปทั้งหมดเนี้ย เขาถามว่าเส้นรอบรูปเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เอ๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีพื้นที่16เรารู้จักสูตรสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือยัง รู้ไหม ไม่รู้เนาะรู้จักคำว่าสี่เหลี่ยม ครูถามอีกก่อนอย่างนี้มีกี่หน่วย4หน่วย ดูนะดูดีๆนะอย่างนี้เรียก4หน่วย ด้านนี้กี่อัน2 อันด้านนี้กี่อัน2 อันมันเกิดจาก2คูณ2นี่เองกลายเป็น4หน่วย
2 2 ด้านคูณด้าน
แสดงว่าถ้าเกิดโจทย์บอกมาว่าไอเนี้ยเท่ากับ16แสดงว่า2ด้านนี้คือเลขอะไรคูณกัน
16 คูณ 16
นอ
เอ้ยไม่ใช่8 คูณ 2เอ้ยไม่ใช่
ต้องเลขเดียวกันนี่
เลขเดียวกันนะ
เลขเดียวกันคูณกันได้16เลขอะไร
2 4 4 16
เอ้ย4 4 16 แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นเลข4ถูกไหมแสดงว่าความยาวด้านตรงนี้ต้องเป็นเลข4ถูกไหม
เออขอบคุณมากที่จำได้ ถูก
แต่ละด้านต้องเป็นเท่าไหร่หมดเลย4หมดเลยไหมนับที่กี่ด้านนับขี่นี่เลยเริ่ม 1 2 3เดี๋ยวโทษที1
1 2 3 4
2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 22 23 24 25 26 27 28เอา28ทำไมคูณ4
4 11 12 8 19 7
8 4 32ลด3 4 2 8บวก3เป็น11วันตอบ112เปลี่ยนคำถามหน่อยเปลี่ยนคำถามเป็นเส้นรอบรูปเท่าไหร่ นะครับ